โอเคครับก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับที่ใน Roblox แบบ Dig It นะครับ โอเคก็นั่นแหละผมไปฟาร์มมานิดหน่อยนะครับเวล20แล้วนะครับ แล้วก็ได้เป็นพลั่วใหม่มานะครับ เป็นพลั่วเหล็กหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อน มีอยู่3พลั่วนะครับ ไปซื้อแม่เหล็กมาแต่แม่เหล็กเนี่ยค่อนข้างกากอยู่นะ แต่ไม่น่าซื้อเลยนะครับ ไม่คุ้มเลย แล้วตอนนี้ผมอยู่บนเรือผมมาทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ ว่าจะหาที่ไปสักที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังลังเลอยู่อะว่าจะไปไหนดี แล้วแบบมีเรือแล้วก็แบบออกเดินทางมั่วซั่ว เดี๋ยวนะ ดูก่อนว่ามีที่ไหนน่าไปบ้าง แป๊บหนึ่งเมื่อไหร่มันจะออกมหาสมุทรไปแล้ว เอาแล้วเกาะมันอยู่ด้านหลังผมนี่หว่าแล้วผมขี่ไปไหนแล้ว เอ้ย แอป เดี๋ยว ดินแดนลึกลับอันนั้นคลิปก่อนไปแล้วเนาะนะครับ ก็ฟาร์มไปเยอะอยู่นะครับ นี่ครับ เนี่ยครับ โอ้โหได้ของมา21ชิ้นขาดอีก9ก็ครบแบบ ครบเลยนะ ครบเล่มครบหน้าหนึ่งเลยอะดูดิ อีก9ชิ้น เออ ไป วัดกรีกเหรอ ก็น่าไปนะ เดี๋ยวจะลองไปดูแล้วกัน นะครับ เฮ้ยนี่ไงเกาะแรก อ่ะ อันนี้เกาะวาเลนไทน์เหรอ โอ้โห ได้มานิดเดียวเองอ่ะ เดี๋ยวขอแวะเกาะก่อนแล้วกันนะครับ มา ชึบ อันนี้ไก่ใครมันเอามาวางไว้ทิ้งไว้ เอ้ยไม่ใช่ไก่ดิ เออ เออวะนี่เนี่ยมาครับ ขออนุญาตขุดหาของสักนิดหนึ่ง แต่แกไม่คุยเออ ครับ เฮ้ย โอ้โห อีก20ชั่วโมงอัปเดต เหมือนจะอัปเดตพร้อมแมปฟิตเลยนะ ผมเห็นมาอยู่ แล้วก็อัปเดตเหมือนกันด้วย เป็นภูเขา งง ภูเขาเหมือนกันทำไมวะ <laughs> เออ นะครับ แมปฟิตผมก็เล่นอยู่นะ แต่ก็คือแบบไม่ค่อยอยากอัดเท่าไหร่นะครับ คือเวลาอัดคลิปแล้วมันแหลกไง แล้วแบบ ที่อัดมันจะหลุด มันหลุดอ่ะ เออ นะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากอัดเท่าไหร่นะครับ ก็แบบนี้มันก็อัดแล้วมันไม่แหลกก็อ่ะ ก็ได้อยู่นะครับ มาอัดแบบนี้ดีกว่า นั่นไง แหลกเฉย อะไรเดี๋ยวพี่ เอ้ย โอเค ชืบมา NPC ตัวนี้คืออะไรวะ ขอดูดิ อ่าฮะ อะไรวะเนี่ย 10หัวใจได้ฉายาเหรอ25หัวใจได้เป็นเรือ75หัวใจได้เป็นกระเป๋า150หัวใจได้เป็นภูเขาบิน คืออะไรวะ หัวใจนี้ปะ ไม่น่าวะ โอ้ แล้วก่อนนี้ไม่มีแบบ NPC ขายของด้วยนะ แล้วคือผมต้องกลับไปเกาะใกล้ๆ เอ้ย ดีว่ะ ไป ย้อน ถอยดีโอเค ไป มาครับ รับกล่องก่อน อุ้ย เดี๋ยวเป็น EP คูณ2มา มาครับ เอ้ย กลับมาเกาะแรกพอดี เดี๋ยว แวะมาดูอีตัวนี้ดิ เอ็นชาร์จปะ ไม่ค่อยรู้เรื่องเลย เรียกอีเวนท์ที่คุณต้องการ ดาวตกดีกว่า อะไรวะ <laughs> เออ เดี๋ยวนะ ไหนๆก็มี EP คูณ2แล้ว เดี๋ยวฟาร์มเกาะแรกเนี่ยแหละนะครับ ไม่ต้องไปไหนไกล นะฮะ เออ ขุดง่ายๆไป นี่ไง โอ้โหย อะไรเนี่ย ล้อรถยังหนักเฮ้ย ของดีล่ะ แต่ว่าราคาเท่าไหร่ โอ้ ได้71 What the fuck เดี๋ยวเป็นล้อรถอีกแล้วเหรอวะเนี่ย ดาว61 เออ ราคา ก็ไม่น่าจะดีขึ้น กากกว่าเดิม แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ได้อยู่ เอามาเหอะ โอเค อ๋อแล้วมันแลกอะไรนักหนาวะนี่ เอ้ย เดี๋ยว เปลี่ยนจุดฟาร์มดีกว่าวะ เออ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้จะฟาร์มตรงไหนดี สับสนหมดแล้ว แป๊บ แล้วเรือมันก็เออเฮ้ยอะไรเนี่ย ขับยากจริงๆเลย เดี๋ยวดิ เออ แป๊บ ไปก่อนแล้วดีกว่า ดินแดนลึกลับ แล้วเรือโอ้โหขี่ยากจัดในโทรศัพท์ มา อุ้ยเรือใครมาจอดไว้ตรงนี้อ่ะ โอ้ย นะครับ มาขอ EP คูณ2แล้วกันจะได้ฟาร์มยาวๆ ชื่อ อุ้ยเงินพันเลยเหรอ อุ้ย เอาเรื่องจัด โอเคคุณดูก็เดี๋ยวต่อจากนี้เดี๋ยวขอเร่ง speed คูณ2แล้วกันนะครับ ว่าระหว่างที่ผมฟาร์มเนี่ยก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตรี speed เอ้ย speed คูณ2แล้วกันครับอ่ะก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปเลยแล้วกันนะครับ ไปเลย โอเคคนดูก็เบิร์นผมจะต้องไปนอนแล้วนะครับ พอดีพ่อเรียกไปนอนนะฮะ <laughs> นะครับ ต้องไปหน่อยต้องไปไวหน่อยครับ พอดีพรุ่งนี้ผมไม่อยู่บ้านไงก็เลยต้องนอนไวนะครับ นั่นแหละนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็น่าจะฟาร์มต่อแต่ต้องไปนอนก่อนจริงๆไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะพอมีเวลาว่างฟาร์มอยู่นะครับ อ่ะโอเค ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แมพไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บาย